โดยภายในงานครับกัลยาณมิตรทิพย์ศิริณ อินทกนกได้ให้ชาวท้องถิ่นทุกท่านนะครับที่เข้าสู่การลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เข้าสู่บรรยากาศของการปรับกายด้วยการยืดเส้นยืดสาย ผ่อนคลายร่างกายให้สบาย เตรียมความพร้อมที่นำมาสู่ใจที่สบายนั่นเองครับ โดยเริ่มต้นจากการให้ทุกท่านนั้นได้เริ่มต้นการแนะนำตัว นึกถึงความดีโดยพูดถึงความดีที่ได้ทำในอาทิตย์ที่ผ่านมา หรือสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณ จากนั้นผู้แทนอาสาสมัครชาวท้องถิ่นนะครับ ได้อ่านธรรมะเทคนิคการปฏิบัติธรรมของหลวงพ่อธัมมชโยหนึ่งหัวข้อ อีกทั้งครับยังได้แนะนำรูปแบบวิธีการนั่งสมาธิของวัดพระธรรมกาย ก่อนที่พระอาจารย์บุรินทร์ ฐิตะกุสโรครับ จะได้เมตตานำนั่งสมาธิในภาคภาษาอังกฤษ แล้วก็นำแผ่เมตตาให้แก่ชาวท้องถิ่นเป็นระยะเวลาประมาณ สามสิบ นาที หลังจากนั่งสมาธิเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พระอาจารย์ก็ได้ให้ธรรมะเรื่องการวางอุเบกขา นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เรามองโลกไปตามความเป็นจริง และได้ให้เทคนิคการนั่งสมาธิ ว่าให้เราพอใจในทุกประสบการณ์การปฏิบัติธรรม พร้อมทั้งได้ตอบข้อซักถามต่างๆนะครับ หรือว่า คิว แอนด์ เอ Question and Answer ซึ่งเป็นเทคนิคในการนั่งสมาธิให้แก่ชาวท้องถิ่นด้วย โดยชาวท้องถิ่นหลายท่านนะครับ ก็ได้มีโอกาสรับเชิญชวนจากเพื่อนๆนะครับ ที่เคยได้เข้าร่วมโครงการมาก่อนหน้านี้ ก็ต่างมีความประทับใจและก็ได้ข้อคิดดีๆ เพื่อเสริมกำลังใจในการดำเนินชีวิต แล้วก็ตั้งใจว่าจะได้ฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่อง วันนี้ก็มีชาวท้องถิ่นที่มาร่วมกิจกรรมเพิ่มเติมนะครับ จำนวนถึง สามสิบหก ท่านด้วยกัน แล้วก็มีเข้าร่วมกิจกรรมผ่านระบบออนไลน์จำนวน หก ท่าน อนุโมทนาบุญนะครับ สำหรับผู้รักสันติภาพภายนอกที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจครับ